นะครับเจ้าบ่าวของเรากับพ่อแก่และคณะขบวนขันหมากขอเชิญครับ เชิญครับเชิญครับอ่ะ ผ่านประตูครับนี่ครับนะ อันนี้ประตูสำคัญ <laughs> ก่อนเข้าบ้านนะครับนะ อ่า เรียกว่าประตูเงินประตูทองขอเชิญครับนะเออเออ เออ เอาละครับนะ วันนี้ได้เตรียมซองอังเปามาเพียบนะครับนะรับรองนะ เตรียมเต็มที่นะครับนะ <laughs> อ่ะเออ เดี๋ยวเราทดสอบว่าเจ้าบ่าวเราแข็งแรงก่อนให้ปั๊มพื้นก่อนดีไหม <laughs> ว่านะ ให้ปั๊มพื้นก่อนนะเดี๋ยวจะพุ่งหลังดี <laughs> รับรองครับนะซุ่มซ้อมขี่จักรยานนะครับมา เป็นร้อยกิโลนะครับนะวิ่งขึ้นเขามา เป็นเดือนนะครับเพื่อจะมา สู่ขอนะ เจ้าสาวในวันนี้นะครับ <laughs>